ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวค่ะ กับดิฉันอาจารย์คณิตสัมพันธนาการคนสวยวันนี้เราจะมาติว A-Level สำหรับพี่ม .หก กัน บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดได้เทคนิคกลับไปแน่นอนค่ะอย่ามาตั้งใจด้วยกันนะ เมื่อสักครู่เราพูดถึง main idea แล้วมาถามกันต่อเลยกับข้อนี้ค่ะ A person may develop heart disease เขาบอกคนเนี่ยสามารถเป็นโรคหัวใจเนื่องจากหรือเพราะอะไร อุ๊ย มันมีย่อหน้าหนึ่งอะเขาพูดถึงคนเป็นโรคหัวใจเพราะเพราะอะไรนะ เหมือนจะอยู่ย่อหน้าสองไหมเออลองย้อนกลับไปดูซิตอบได้เลยค่ะ เอ๊ะครูว่ามันไม่เกี่ยวกับเพศนะ เพราะเขาบอกชายกับหญิงมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อที่ต้องตัดคือข้อ สอง เหลือหนึ่งเหลือสามเหลือสี่ค่ะ ตอบข้อไหนดี เออ จริง ถ้ามาตามครูแล้วได้ไอเดียทั้งหมดตอบได้เลย ตอบข้อ หนึ่ง ค่ะ some eating habits เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเป็นโรคหัวใจเพราะพฤติกรรมการกินที่มันทำไมไม่ดีถูกต้องมา เพราะฉะนั้นต้องเลือกกินให้ดีกินให้ถูกนะคะ เด็กๆค่ะ